บ้าน้ำลายเลย สุเช้าเนี่ยสังเกตใบอันนั้นใบขี้หูด ผักอีตู้ ผักแพรว นี่ก็สิเอาผักแพรวไปปลูกทุกคน แบ่งปลูกแล้วก็อันนั้นนำ สบายดีทุกคน สบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าๆทุกคน ตอนนี้ก็ หกโมงทุกคนเลย ตื่นมาหน้ามีทันล้าง กำลังสิมา นึ่งข้าวแต่งอยู่ครัวกินนะพี่น้อง เพราะว่าเราก็ต้องเฮ็ดกินเองเนาะ อยู่ไกลเมืองแล้วก็ ตอนนี้ก็มาอันนี้ก็ข้าวก็ยังไม่ได้ทุกคนเอ้ย เพราะว่าเขาทันละสั่งเฮอเนาะ มาได้สองสามมื้อสามมื้อนี้บ่ เพิ่นทันละสั่งข้าวเฮอมีแต่ไปกินนำเขาเราก็รู้สึกเกรงใจแน่พี่น้องเอ้ย ก็ คือว่าแหละจักมื้อเพิ่นสิสั่งข้าวเฮอนะ นี่ อันนี้ก็ข้าวซื้อซื้อมาอัน เมื่อวานนี้ไม่ได้กินซ้ำเพราะว่าเขาเอิ้นไปกินข้าวนำแล้วก็สิมาอุ่นข้าวทุกคนเพราะว่าเสียดายเลย แล้วก็สิมาแกะถุง จังได้นึ่งข้าวทุกคน มาแกะถุงผักยามมันสิเน่ามันสิแห้วเอามาแต่บ่อนอ้าย เอามาเอามาแต่บ่อนอ้ายอัน อ้ายปลูกหั้นนะแล้วอ้ายเอามาปลูกเราก็ เอามาแล้วก็เราก็สิอั่นปลูกแต่บ่ฮู้ว่าสิปลูกได้มีขี้ดินเฮ็ดทั้งหมดแต่ว่าอ้ายว่านะตักขี้ดินใส่ซอบนี่เราก็ปลูก มีหลายผักอยู่ใด เออก่อนอื่นก็ โอ้ขนาดอารมณ์ก่อนหมู่ได้ใบขี้หูดนะ อยู่ทั้งหมด ไปแต่มาอยู่นำคืออ้ายทุกคนมานำอ้ายก็ มีเบลอก็มีแต่อ้ายหั้นนะเราก็บิจักบิลืมเขา มีแต่อ้ายอันนั้นนะ แล้วก็มีลูกอัน มีอ้ายอีกคนนึงอยู่นี่นะ อ้ายแต่เราบ่ได้พูด ลืมเดี๋ยวไป เด้อันนี้นะ ผักบ้านเฮาผักโบผักเผือกก็มี อยู่นี่นะใบมะขี้หูดใบมะกรูดทุกคน เอาไว้เสิร์ฟโคเสิร์ฟเพอ ผักอันนี้น่ะว่าสิแบ่งไว้อันเลอะไว้อันนั้นแล้วก็สิแช่น้ำ แต่ว่าจังน้อยก่อนเดี๋ยวเอามาให้พี่น้องมึงว่ามีทีละเนี่ย นี่ ผักโบเลยบ้านเฮา ผักอีตู้ หรือว่าใบแบงลักอันนี้แล้วก็ผักแพรวแล้วก็พี่เลยก็ ต้นมะเขือต้นใบกะเพรา เดี๋ยวจังเลยสิเอามาตัดปลูกทุกคนเอาเอามาระบายไปย่ามันย่ามันเน่า แล้วสิมาเฮ็ดกินทุกคนกะ สิมาเฮ็ดกินกุ้งทุกคนสินึ่งกุ้งเพราะว่า ที่กินนึ่งจะผัดผัดกับเครื่องเคียงเครื่องแนวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ยังมีมีครบ กุ้งอ้ายมันแบ่งมาเฮ้อสิมาเฮ็ดกิน คนอื่นก็ไปนึ่งข้าวทุกคนข้าวกะอุ่นข้าวเย็น นี่ทุกคน ห่อเท่าโลก็ห่อละห้าบาทป้า แพงเนาะสำหรับข้อยน่ะแพงเลย บ้านเฮาน่ะสิบพันน่ะนะ สิบพันสามพันน่ะเต็มฮอดถุง อัน มาอุ่นเอา มาพี่ก็มีแต่แนวซื้อทุกคนเอ้ย ดียืมเงินอ้ายอีมาแล้วก็ บ่ตอนมาก็ยืมเงินเขาตอนมาอยู่นี่ก็ยืมเงินอ้ายอีใครแต่มีอ้ายอยู่นี่เนาะ เกิดเป็นโหนก็อ้ายซื้อเฮามาเฮ้อ เหนียวนี่เนาะเขาซื้ออันนี้นะทุกคนคือว่าซื้อออกไปอันนั้นไปอันนั้นน้ำอ้ายนะอ้ายพาซื้อพัดลมเอ้ยซื้อตุ๊บข้าวเฮามาผัดบ่เห็นทุกคน หรือว่า บี ดี แอล ซั่นบ่วะ บ่มีติ๊บข้าวนำหาติ๊บข้าวบ่เห็น อืม มาแถวนี้เป็นตาสะออนสะออนธรรมชาติ แบบว่าธรรมชาติงามแรงนกสัตว์เพิ่นก็หลายแม่สบายหูสบายตาลงมาพี่ทุกคนมีแต่ว่ามีมักไปเลยแถวในเมืองก็มักอยู่แต่ว่า อยู่ธรรมชาติก็ดีอยู่ตื่นมาแล้วแบบได้รับธรรมชาตินะมีมีแต่แบบโซนหั้นโซนโซน โซนหั้นโซนนี้กันนะ ตื่นมาแล้วคือสบายหูสบายตา บ้าน้ำลายเลย จุเจ้าจะสังเกตข้างๆนะเขายังไม่ทันเอาไปที่มันรกแฮง แก๊สก็ขึ้นไฟไหม้ขึ้นไฟไหม้เพราะว่าอัน นั่นน่ะ บ่ทันเอาออกไปเลย มันเอาซัมพออยู่พอกินนะทุกคนมื้อนี้ กระกระดอละเขามีอยู่แต่งอยู่เขากินแล้วมันรกๆรก เครื่องก็ เอามาแต่บ้านซื้อมาแต่บ้าน เป็นอันนี้นะเอามาแต่บ้านหมดแต่ว่าอันนี้เครื่องพวกนี้นะอ้ายเอามาเฮ้อ นี่ทุกคนหนังเราก็ซื้อมาแต่บ้าน แล้วก็ ชิ้นแห้งเราก็ซื้อมาแต่บ้าน เริ่มต้นชีวิตใหม่ทุกคนเอ้ย จะเป็นลม ปลาบ่อนอ้ายหลายหลายบ่ทันไปเซาเบ็ดทุกคน อืมน่ะทุกคนกุ้งนะ ตัวใหญ่ใหญ่ อืม กุ้งอันนี้บ่จักค่อยเลงก็ซุค่อยสิเลงนะก็ เขาอ้ายเลงนะ เฮาสิบ่เลงดอก เฮาเป็นท่านผู้ชม ซอยเวกเขาแต่ว่ามื้อนี้น่ะ ไม่มีเวกคือว่ามื้อนี้นะ แกะซะนี่เลยทุกคนเลยแล้วก็ไปทิ่ม มีดก็ โบ่งก็บ่มีพู้นแล้ว เอาเมื่อวานนี้ข้อยก็บ่ได้ซื้อ อันนี้ทำไปแช่ตู้เย็นเลยนะ มันเยอะอันนั้นล่ะ เมื่อคืนอัน เมื่อคืนนี้ซื้อน้ำแข็งมา บ่มีตู้เย็นเนาะ หาก็ซื้อพัดลมหมดเงินซื้อพัดลมพร้อม ตู้เย็นสิบ่ทันมี
ไม่นะ
ไม้แก๊สนะ มันไหม้แบบคล้ายๆคือแบบมันไหม้เศษอันนั้นมันนะ นึ่งข้าวกับมันไหม้ทุกคนเลย
มันแล้วนะ ข้าวหลามไม่ได้นะ
มันมีอันนั้น เรามาเป็นเรายังไม่เป็น
โอเคทำดี คือ ตาย
ไม่กล้าไม่ถึง แล้วแล้วทุกคน โอ้ขี้ดินขี้ดินกุ้งนะ จะล้างแล้วล้างโหกุ้งเนี่ย ก็มีหนึ่งเมื่อหนึ่งหมดหมดโหหมดเลยนะทุกคน ขี้ดินทางหมดย่ำแต่ขี้ดินมีเราสิมาเลือก ล้างคักๆ มาทุกคนเราสิมาลองหม้อหุงข้าวอันน้อยนิดของเฮา ลองแรกก็คือ นึ่งกุ้งทุกคนนึ่งกุ้งเฮาก็จะคาดอัน ใบขี้หูดบ่ได้ แต่ว่าคือสิคือเฮามีมีใบตะไคร้เพิ่นก็บ่มีเอออันนั้นแหละ นี่ กุ้งก็แซ่อันได้แซ่ตู้ทุกคนมาเมื่อคืนนี่ก็บ่ได้แซ่ตู้ แซ่เมื่อคืนนะ บ่เคยจักเทื่อได้ใส่หม้อหุงข้าวแบบนี้แบบนึ่งนำนะ ข้าวก็บางทีก็ได้นึ่งใส่หม้อหุงข้าวนี่บ่จักเพราะแก๊สมันเป็นอะนะ ก็น่าจะสุกพอดีแล้วนึ่งใส่นี่ นี่เพราะว่าถ้าเราใส่ถุงเยี่ยมมะนาวเราตะแห้งแค่นี้ถ้ามันแห้งก็เราได้ใช้ได้หลายเทื่อทุกคนมันก็ขึ้นหอมคือเดียว ลองดู อ้ายค่อยเอานะ ค่อยว่าใบขี้หูดใบขี้หูดมันมีอยู่บ่นะโอ้ยยากเลยเอามาเฮอเป็นงานอันนี้เลย พักเพิ่นเลยก็ก้นเนาะก้นเนาะว้าแต่เสียดายเนาะกินไม่ทันสึ ก็สิปิดไว้นี่ กับปลาเฮอมันแห้ว ปลาเฮอมันแห้วก็ได้กินหลายเธอ เพราะว่าวงนี้นะมันมีมีแล้วก็ก็ยังมีหูจักบ่อแนวอยู่ซิโดซิโดเนี่ยกับ มีมีรถเนี่ยทุกคน พี่เหลือก็ต้องซื้อสมมติใบขี้หูดนี้ออกไปนี่ก็ซื้อแล้วนี่ เงินก็หมดนำซื้อพัดลมแล้วก็อ้ายอ้ายยืมอ้ายยืมอ้ายยืมของเขาเฮ้อเงินอ้ายก็หากะ ฝากมาเฮ้ออีเมลทุกคนเอ้ยเฮานะ มันหมดแล้วก็มาปุ๊บเลย
บ่ได้ แก๊สมันหู บ่ได้
นี่ทุกคนได้หลายเติบพี่น้อง คันซื้อนี่ก็หมดหลายบาทเติบได้นี่ได้นี่ เอามาแต่บ่อนอายเราก็ตากแห้งไว้ ตะตะตะ นี่ ก็ได้กินหลายเทื่ออยู่ เฮามักเฮ็ดกินมักนึ่งมักเผอนี่เซอนี่เฮาขาดบ่ได้เพราะมันหอม มีผักอีตู่ผู้อีที่มันได้เติมซะเดียว ดู เอามานะค่อยๆนะเบิ่งดู ด้วยความที่แบบ พอเป็นน้องผู้น้อยเนาะเราก็โทรนำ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 มีเลยก็ เกาะล่าง สุกแล้วทุกคน นี่ มัวแต่แอนปลาเนาะจนสุกเกินกุ้งก็ได้ ปลาโทรมาเมื่อกี้ เขามาเพิ่นก็คิดฮอด นี่ อันนี้ก็ผัก อืม ใบอันนั้นใบขี้หูด ผักอีตู่ ผักแพรว อันนี้ก็สิเอาผักแพรวไปปลูกทุกคน แบ่งปลูกแล้วก็อันนั้นนำ โหระพาก็สิเอาไปปลูกนะพี่น้อง ผักโบนั่นก็เอาไปปลูกเดี๋ยวซ้อมอีกเดี๋ยวมาตำแจ่วก่อน มาทุกคนเราสิมาตำน้ำจิ้มกินกับ กุ้ง พริกขี้หนูนะนี่พริกขี้หนูสด เอามาแต่บ่อนอ้าย คือรู้สึกคือสิเป็นไข้บ่จักทุกคนคนเจ็บหัวเจ็บหัวเป็นเมื่อยๆเป็นแบบนักกระโตหั้นนะ ฮะ มีซั่นบ่ ตำลายกินนี่หมดสีของไม่กินลายมือเพราะว่า เดี๋ยวนี้ก็เฮาก็บ่มีมะขวิด ถ้วยโบกก็บ่มี น่ะมีถ้วยใบน้อยนึงกับอันพลาสติกทุกคนที่เป็นกล่องนะ เหมือนตามที่ขึ้นแล้วเว้านี่ไง อ๋อเนาะจะซื้อยามาไว้แล้วทุกคนเอ้ย เออ ติดร้อนเธอยานที่ละยานที่สุดก็คือมาคิดนี่แหละ ไป ฮ้อนตาเลยทุกคน ดีๆไปเข้าในตาแต่มันฮ้อนเลย แล้วแล้วทุกคนเอ้ย น้ำจิ้มซีฟู้ดกลายเป็นน้ำจิ้มหวาน กินกับเกี๊ยวกินกับเกี๊ยวนะถืออยู่ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ เอ้ยน้ำจิ้มหวานนี่ก็มีมีมะนาว ไก่บอนซื้อเนาะ ไก่แห้งเลย ไม่มีรสซื้อไม่ได้ ลึกลับแห้ง อืม แต่แซ่บอยู่ อืมลองดูกุ้งนะจักลายไปลายทุกคนคนน่ะสไลด์แต่เอ็นโทรศัพท์คือเว้าหั่นแหละ มาเบิ่งซื้อ กุ้งนี่จนหดห้าไปหลังมาจนแตะนะฮะเขาทำนึ่งลายนะเนาะหลังมันก็แตะมันสุกแห้งนะ มันจน มันจนแล้วนะ เป็นหดห้า แต่ว่านึ่งสุกลายก็เนื้อแน่น ที่มันเละสำหรับปืดมาตกใจหมด สจาดกระโทรมาแล้วก็ให้เยอะมา <laughs> เยอะมาน้องคอยทุกคนนี่แล้วแล้วพี่น้อง มาเด้อทุกคนมากินข้าวน้ำเดียวข้าวซอสกระเทียมน้ำเดียว ผัก กระโตกก็ไม่มีถ้วยก็มีมองดูอันนี้นะ เสิร์ฟกล้องอ่ะ ข้าวก็เสิร์ฟได้ด้วยเอาดิ เออมันก็สุกเลยนะ
ข้าวสุก
เอ้ามันก็ฮ้อนอยู่เลยค่ะ ผักก็ทันละปุ๊บ เป็นอยุบอยุบอยู่กับตัวมันนะ โอ้ย เสียดาย เสียดายไม่มีมะนาว
เขายามส่งเขาส่งซอย
อืม
เขายามส่งเราส่งซอย
รูปนี้ตัว
อืม
ให้เราเราซื้อมา อืม เหรอ เห็น อืมตกไปแล้ว